คือเอาตรงนะครับก็คือเอ่อ หญ้ามันรกมากๆครับทุกคนครับ <laughs> โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะถ้าไม่ชอบก็อีกเรื่องนึงนะครับผมนะ โอเคไปดูเกมกันดีกว่านะครับผมนะไปกันเลยนะครับผมเจอเออเออจอดำมาแล้วลูกจ๋าเนี่ย คือหญ้ามันรกมากครับทุกคนครับก็คือจะให้ทำไง นะครับผมคือเอาตรงครับถ้าจะ ถ้าจะทำจริงๆอะมันมองไม่เห็นตอเลยนะถ้าจะบดจริงๆเนี่ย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 อย่างเงี้ยเอาเชี่ยไม่ใช่นี่หว่า โอ้โหไปโดนไปโดนไปโดนเอ้ยออกไปออกไปคือจะทำให้ทำให้เราแบบ หาตอแบบเนี้ยคือมันมองไม่เห็นหรอกเนี่ยเห็นไหมตออย่างเงี้ย คือเราต้องเออเขาเรียกว่าอะไร โยนลงไป คือเราต้องเอาหญ้าออกก่อนนะผมซึ่งการจะเอาหญ้าออกนี่คือใช้แมคโครขูดนี่มันคงไม่ใช่เรื่องนะผมเพราะฉะนั้นเราต้องมาใช้ตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตัวไอ้นี่แทนนะครับผม อ่าตัว เอ่อเราจะใช้เป็นหญ้าเล็กเล็กๆนะครับผมหญ้าตัวนี้นะครับผมนี่นี่หญ้าตัวนี้หญ้าตัวนี้ เอ่อทำให้มันใหญ่มันเล็กกดตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ กดตัว C กดตัว Z อ่ะกูมั่วแล้วชิบหายมั่วชิบหายเลย อ๋อตัวนี้โอเคเราก็ต้องปลูกเป็นหญ้าเล็กๆนะทุกคนเพื่อที่จะให้ให้มันมองเห็นตอนะครับนี่ทำหญ้าเล็กๆแบบนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาหญ้าใหม่มาปลูกขึ้นก็ได้มันไม่ใช่ปัญหานะครับผมนะ มันไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยนะผมมันมันไม่ใช่ปัญหาระดับชาติอะไรเลย เออเราก็ต้องทำให้หญ้าจากหญ้าสูงๆกลายเป็นหญ้าต่ำๆก่อน เพราะเออก็คือบริเวณตรงนี้เราจะ ทำเป็นสิ่งก่อสร้างเออทำเป็นสิ่งก่อสร้าง ชนิดหนึ่งนะผมซึ่งผมก็ไม่รู้อะไร ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะเอาอะไรมาวางนะผมนะ คือข้างล่างเราทำการอ่าเสร็จหมดแล้วนะทุกคนนะ เออเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรมาวางนะผมเดี๋ยวเราเอาตอก่อน ตอนนี้เราตอก่อนนี่ดูดูตอดูดีดูดีเนี่ยโอ้โห เออ ดูอะทั้งตอทั้งอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูเต็มเลยเนี่ยดูอะ คือสมัยก่อนตรงเนี้ยแมปตรงเนี้ยคือตรงนี้มันจะเป็นป่านะทุกคนมันจะเป็นป่าแบบรกมาก อ่าเราก็ต้องตัดออกให้หมดนะผม ตัดออกเลยว้าน กูจะตัดต้นกล้วยเออ เอาต้นแล้วต้นนี้มันตัดไม่ได้เหรอเนี่ย เออตัวนี้ตัดไม่ได้เฉย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไอ้นี่ผม อ่าโอ้โหดูอะ เต็มเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเต็มเลยว่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเอาแมคโครมาล้วงต่อแล้วนะคนนะนี่ล้วงต่อละไปไปไปกลับแมคโครดีกว่านะครับผม นี่ สามารถกด เอฟ สิบเอ็ด นะผมจากนั้นก็เลือกเอ่อตรงนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอาสัก ถ้าถ้ามันสักแปดสิบได้ไหม แปดสิบมันจะไกลเกินไปไหม อ๋อโอเคพอดีพอดีประมาณนี้นะครับผมนะ แล้วก็เอาประมาณ กดเปิดเลยเลยเปิด control ได้เลยจากนั้นก็แหย่ลงเลยนะครับผม นี่ คือแบบ งาน งานชิวๆอ่ะทุกคนดูดิ แงบเนี่ย ก็คือปล่อยได้เลยครับผมปล่อยได้เลยเนี่ย ปื๊ดนี่ตอหมดแล้ว คือถ้าถ้ามันมีตออยู่เนี่ยคือมันจะ คือมันจะไม่สามารถไอ้นี้ได้นะทุกคน มันจะเขาเรียกว่าอะไรไม่สามารถ วางสิ่งก่อสร้างได้นะครับ คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะจะวางเป็นอะไรนะ คือนี่ อันนี้เป็น อี พี สองนะครับผม อี พี สองสำหรับ การ เอ่อวางตอไม้นะทุกคนนะ อี พี สองแล้วนะครับผม เห็นไหมมันก็จะกินลงไปเรื่อยๆกินลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เห็นไหม กินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย เออ เออโอ้จีน มันก็จะกินลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดอ่ะนะครับผมจนหมด นะครับผม ตามจริงต้องถอนรากออกด้วยนะเนี่ย เนี่ยหมดแล้ว ไหนมีตอนไหนอีก มีตอนไหนอีกโอ้โหรถแม่งอย่างช้าเลยสวิงอย่างช้าเลยนู่นมีตอนนู้นอีก เนี่ยเราก็จะไล่ เอาออกให้หมดอย่างเงี้ยเลยนะทุกคนนะเราจะก็จะไล่บทออกให้หมดเลยนะครับผม บทออกให้หมดเลยอย่าให้เหลือเม็ดอะซ่าเอาออกให้หมดไปเลยออกให้หมดไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ไอออกไปเลยออกไปเลยนะครับผม มีตรงไหนอีกนี่ไง เออออกให้หมดไปเลยนะออกให้หมดไปเลยอู้ใจเย็น ออกให้หมดไปเลย ดูดูการลงออกมานะ ปึ๊บนี่มันก็จะ มันก็จะ เขาเรียกว่าตีออกนะผม ปั่นออกให้มันละเอียดอ่ะนะครับ ผมไม่ได้กดเดินสักหน่อย มีเสียงเดินได้ไงวะเนี่ย คือบางต้นบางกอผมก็ตัดแบบ เอ่อแทบจะถึงดินเลยนะทุกคน แทบจะถึงดินเลยอ่ะคือบางต้นอ่ะเนาะ ตัดออกไปเลยตัดออกไปเลย นี่ วู้ แอบ นี่ คือต้นนี้เราก็สามารถไอ้นี้ได้นะ เอ่อ ไอ้เนี่ยเราสามารถตัดได้ด้วยนะ ตัดได้ด้วย เนี่ย เออ เนี่ยเอาหายไปเลยเหรอ เยสหายไปเลยว่ะทุกคนนี่มันเครื่องทำลายล้างนี่ว่ะ ทำลายต้นกล้วยได้ปะ ทำลายต้นกล้วยได้ไหมเนี่ย เอาเมื่อกี้ทำไมทำลายได้อ่ะ ต้นกล้วยต้นกล้วย โอ้ผมไม่ชอบหมุนมุมกล้องมันหมุนตามว่ะ ไม่ค่อยชอบเลย มุมกล้องมันหมุนตามอ่ะ เนี่ยเราก็บดให้ละเอียดเลยโอ้โหต้นไม้อย่างใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ย ต้นไม้ใหญ่ๆคือ ถึงจะใหญ่ถึงจะใหญ่สักแค่ไหนก็สู้เราไม่ได้อะทุกคนเออ เห็นไหมเนี่ย เอาออกให้หมดเลยออกให้หมดไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า ถ้ามันปั่นอยู่เนี่ยเราก็ปล่อยไว้เลยนะทุกคนนะปล่อยไว้เลย โอ้ต้นไม้มันใหญ่จัดเลยเนาะ ใหญ่จัดก็ใช้เวลานานเนาะ ใหญ่จริงอะ โอ้โหใช้เวลานานมากอะต้นเนี้ย ต้นใหญ่เหรอ โอ้นานจัดเลยอะต้นเนี้ย โอ้ ลงมาดูได้ป่ะเนี่ยอุ้ยโอ้ เสร็จแล้วเสร็จพอดี เฮ้ยเดี๋ยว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 ต้นนี้ต้นนี้ก็ใหญ่เดี๋ยวพาลงไปดู ลงมาดูลงมาดูลงมาดูโอ้โหดูว่ะ โอ้โห โอ้ดูว่ะ ดูมันตัดออกว่ะทุกคน เงี้โอ้โหดูเศษไม้ กระจุยอ่ะทุกคนกระจุยกระจายเลยอ่ะ ดูอ่ะ กระจุยอ่ะบอกเลยนะผมนะกระจุยไปเลยอ่ะ โอ้เนี่ยเราก็นั่งรอชิวๆเลยครับผมนั่งรอชิวๆไปเลย อ่ามันนานเกินไป <laughs> นานเกินไปก็เปลี่ยนมุมสักหน่อย อุ้ยนานที่ผ่านเลยว่าต้นเนี้ย นานมากเลยเนี่ย นานนานจัดเลยอ่ะโอ้โห เอารอหน่อยแล้วกันเนาะเฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคมีต้นข้างๆเราอีกไหมเนี่ย มีข้างหน้าไหมข้างหน้าไม่มีเหรออันนี้สามารถทำลายได้ไหมเนี่ย สามารถทำลายได้ปะ ลองดูลองดูนะผมวิโอ้โหหายไปในพริบตาเลยอะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ย สุดจริงสุดจริง ต้นไอ้ไอ้เครื่องเครื่องมือเครื่องนี้สุดจริงอะ สุดจัดประหลาดบอกอะทุกคนเออดีว่ะดีจริงว่ะ สามารถทำลายต่อได้เลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งก่อสร้างตรงนี้มันจะเป็นอะไรนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหรือผมอาจจะเพิ่ม ผมอาจจะเพิ่มพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะผมอาจจะทำเป็นเอ่อถมดินถมอาจจะถมที่แล้วก็ จะทำพื้นที่ให้มันเรียบเดียวกันเลยเฮ้ยเราเอาคันนาออกแล้วก็ทำเป็นพื้นที่เดียวกันเลยก็ได้เพื่อจะทำแบบที่ปลูกก่อสร้างเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นบ้านเนาะ หรือที่นาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะครับผมเพราะว่าฤอ่าตอนนี้มันยังไม่ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวนะเดี๋ยวอีก สองสาม เดือนถึงฤดูการเกี่ยวข้าวผมจะลงเกี่ยวข้าวทุกวันเลยนะครับผมเนี่ย จะลงเกี่ยวข้าวทุกวันให้ดูเลยนะครับผม คือช่วงนี้มันยังไม่ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวนะครับก็จะมีแต่คลิปแมคโครนะครับทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าลงคลิปเกี่ยวข้าวมันก็จะไม่สมจริงอะไรนะครับผมนะ อ่ามันก็ก็จะไม่สมจริงเนาะ มันมันนานจังวะต้นเนี้ย นานจัดเอ้ยถ้าต้นใหญ่ๆมันก็นานมากเนาะ นานจัดเลยอ่ะเราก็นั่งรอแบบนี้เนาะเฮ้ยหายแล้วโอเค พวกต้นมะพร้าวพวกต้นอะไรเราก็เก็บไว้อยู่นะทุกคนเรายังเก็บไว้อยู่นะครับ เนี่ยเนี่ยเรายังเก็บไว้อยู่เลยเนี่ยพวกต้นมะพร้าวต้นอะไรใหญ่ๆเนี่ย ที่มันไม่เกะกะเนาะ เราก็เก็บไว้นะทุกคนนะเจ้าของนาบอกเก็บนะผม ไม่ใช่เจ้าของนาเราเนี่ยเป็นเจ้าของนา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตรงพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรนะทุกคนนะอาจจะเป็นบ้านก็ได้นะทุกคนนะเออ เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวให้ทุกคนคอมเมนต์กันดีกว่านะมีใครดูมาถึงตรงนี้บ้างเนี่ย มีใครมาดูดูถึงตรงนี้บ้างนี่เดี๋ยวคอมเมนต์เลยว่าอยากให้พื้นที่ตรงนี้ ปลูกอะไรนะทุกคนนะสิ่งก่อสร้างอะไรถ้าพื้นที่มันไม่พอเดี๋ยวผมขยายเพิ่มก็ได้เอาดินมาถมที่แล้วก็ขยายเพิ่มก็ได้อาจจะเพิ่มไปทางซ้ายหรือทางขวา หรือหรือเพิ่มไปข้างหน้าเราก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำทางเข้าสวยๆเลยนะครับผม เออคอมเมนต์ได้เลยนะว่าอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อะไรนะครับทุกคน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น นี่ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนนะ คืออนาคตมันจะ ผมจะทำเป็น เอ่อสิ่งก่อสร้างใหม่นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเอาตอนี้ออกดิ ตอออกดิเอาตอออกดิเอ้ยไม่ใช่ตอกิ่งไม้กิ่งไม้ ผมบดไม่ได้มันเล็กเกินเหรอ นี่ไงนี่ไง เล็กเกินเหรอวะเนี่ย นี่นี่ บดไปบดไปบดไปเลย แวบมาเลยไปเลยไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสิ่งก่อสร้างจะเป็นอะไรนะผมผมเองก็ยังไม่รู้นะว่าผมจะสร้างเป็นอะไรนะทุกคนนะ เออเพราะว่าพื้นที่มันก็แคบๆเองเนาะ เนี่ยพื้นที่มันก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาต้นกล้วยนี้ออกให้ดู โอ้ออกไม่ได้แล้วว่ะ ชิบหายแล้ว ต้นกล้วยมีปัญหาแน่นอนเลยว่ะ ชิบหายแล้วเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วทุกคนมันตัดไม่ได้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดูดูว่าจะออกได้ไหมดูว่าจะขาดไหมนะ ดูกันเรามาดูกันเรามาดูกันนะครับผม คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนนะเริ่มคอมเมนต์ได้เลยนะว่าอยากให้พื้นที่ตรงนี้มันเป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราจะสร้างกันนะครับผมนะเราจะมาสร้างกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นอะไรนะครับผม อาจจะเป็นบ้านนะทุกคนอาจจะเป็นบ้านนะ เป็นบ้านนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นบ้านนาเนาะ โอ้ตรงนี้มันปั่นนานที่หมายเลยว่า ปั่นนานมากปั่นนานมากปั่นนานมาก เหลืออีกหลายตออยู่นะเนี่ยหนึ่ง อ๋ออันนี้สองอ่ะสามตอสี่ตอโอ้เหลืออีกสี่ตอเลยว่ะ สี่ตอห้าตอเลยเนาะ ตรงนี้ปั่นนานจัดอ่ะ คือมันเลื่อยมันมันมันเลื่อยไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันเลื่อยไม่ได้อ่ะ ต้นต้นเล็กๆนี่นะมันเลื่อยไม่ได้เนี่ย มันเลื่อยได้แต่ต้นใหญ่ๆเนี่ย ปึ๊บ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 เลื่อยไม่ได้วะ ทำไมวะเนี่ยฮัลโหล โอ้เราก็ใช้ เครื่องนี้ บดมันก็ยังเหมือนเดิมเนาะ อืม ชิบหายแล้ว เอาบทอันนี้ก่อนบทนี้ก่อน อ่าอันนี้หายไปแล้ว เอาตอนนี้ เฮ้ยมีปัญหาต้นนี้ว่ะทุกคนเอาไงดีวะเนี่ย เราจะเอาไงดีกับต้นนี้เนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย อ่าต้นนี้หายไปแล้ว เนี่ยมีมีปัญหาต้นกล้วยต้นเดียวเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ยฮัลโหล แวบ มีปัญหาต้นกล้วยต้นเดียวเนี่ยฮัลโหลไงดีเนี่ย เอาตอนนี้เอาก่อน ชิบหายแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเกะกะหรือเปล่านะถ้ามันเกะกะก็ต้องได้เอาออกครับ ซึ่งมันเอาออกไม่ได้ อ่า ดูก่อนดูก่อนว่ามันจะเกะกะหรือเปล่า เดี๋ยวอนาคตตรงนี้จะเป็นสิ่งก่อสร้างนะทุกคนเดี๋ยวรอดูกันนะว่าจะเป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยอู้จากป่ารกๆแล้วเราทำแบบ เป็นสิ่งก่อสร้างได้เลยเนาะอู้แบบสุดจัดประหลัดบอกเลยอ่ะนะครับผมนะอ่า ขนาดประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัดสุดจัดประหลัดบอก เอาปั่นไอ้เหี้ยนี่ทิ้งดิ ปั่นดิดูดูมันจะหายไปไหมหายไปกับตาไหมโอ้โหหายไปเลยว่ะ ยังมีท่อนหนึ่งยังมีท่อนหนึ่ง โอ้โหหายไปกับตาเลยอย่างดีเลย ดีจัด อ่านี่ก็หายไปหายไป หายไปหายไปหายไป หายไปกับตานี่ หายไปกับตาอันนี้ก็หายไปกับตา หายไปเลยนะครับผมหายไปเลย อ่าตรงไหนไปต่ออีกนี่ไงนี่ไงต่อ เราเลยวิ่งเลยต่อได้ไงวะช่วงเช้าๆครับทุกคนแดดมันก็จะแบบ อ่าส่องๆนิดนึงเนาะรถเราไม่มีฟิล์มนะครับผม อ่า นี่รถเราไม่มีฟิล์มนะครับผม <laughs> ใส่แก้วเลยกันเลยทีเดียวนะครับผม ฮิตาชินะครับผม แซด เอ็กซ์ สองร้อยนะครับผมวันนี้เอาฮิตาชิมานะครับผม นี่เลย ปึ๊บ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะทำเป็นอะไรนะทุกคนนะ อ่าอาจจะทำเป็นเถียงนาก็ได้นะครับผม ทำเป็นเถียงนาไว้พักผ่อนหย่อนใจเวลาไปเกี่ยวข้าวอะไรอย่างนี้นะครับผมนะ เออเวลาไปเกี่ยวข้าวก็มาพักตรงนี้ได้นะครับผม นี่นี่ทุบไปเลยเพราะว่าบ้านอ่ะบ้านเดี๋ยวผมดูบ้านก่อนบ้านมีเยอะไหมนี่ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยบ้านมีสองหลัง
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โหสิ่งก่อสร้างมีแค่นี้อ่ะ ไม่เป็นไรครับมันสามารถโหลดมาเพิ่มได้นี่นี่มีมีบ้านนี่นะนี่บ้านเนี่ย เนี่ยโอ้โหวางไม่ได้เลยเห็นไหม วางไม่ได้เลยเนี่ย เออแล้วพื้นที่ตรงนี้มันมันเราซื้อที่อย่างวะเนี่ยดูก่อนดิ อ๋อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมัยก่อนเป็นป่านะทุกคนนะนี่เราซื้อหมดแล้วนี่โอ้โหทำไมมันวางไม่ได้วะเนี่ย หรือว่ามีรถเรารถเราจอดอยู่วะ เนี่ยเราสามารถวางได้หมดนะเนี่ยเป็นกระต๊อบเล็กๆก็ได้เนี่ยทำไมมันวางไม่ได้วะ ทำไมทำไมมันวางไม่ได้อะทุกคน ชิบหายแล้วไง โม้โม้ไปอย่างดีอุ้ยวางบนคนาได้ วางบนนาได้ โม้ไปอย่างดีว่า อยากจะให้ทำอะไรเฮ้ยตรงนี้ก็วางได้นี่หว่า ชิบหายแล้ววางไม่ได้ทุกคนโอ้โหเสียดายว่ะ เฮ้ยมันยังมีตอไม้ลงเหลืออยู่นะเนี่ย จะว่าไปเนี่ย วางไม่ได้ว่ะชิบหายแล้ว ตรงไหนอีกไหนดูดิ นี่นี่ไงข้างหน้าเรานี่ไง โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวจบตอนนี้มันก็จะผมเอ่อจะปิดคลิปแล้วนะทุกคนนะคือมันวางไม่ได้ว่ะทุกคนลองไงดีวะ <laughs> ชิบหายแล้วพูดไปอย่างดีนะเนี่ย ตรงนี้ไหมไม่ใช่ เมื่อกี้ผมเห็นตอนหนึ่งอยู่ฝั่งตรงกลางแวบๆอ่ะ ตรงไหนวะ ผมเห็นตอนหนึ่งอยู่แถวๆนี้แวบๆอ่ะ ตรงไหนวะเนี่ย เห็นแวบๆนะเมื่อกี้นะที่เราบินอ๋อนี่ไง เนี่ยเนี่ย โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ เอ้าอยู่ตรงนี้ตอนนึงอีก ก็เดี๋ยวถ้ามันวางได้ค่อยว่ากันถ้ามันวางไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> เออ มันวางไม่ได้ว่ะสิ่งก่อสร้างอ่ะ ทำไงดีวะ <laughs> โอเคครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโอ้โหดูอ่ะโอ้โหมันโล่งดีมากเลยเนาะ โอ้โห มันจะอุ้ยอยากวางเป็นสิ่งก่อสร้างซะเหลือเกินนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ